ยินดีต้อนรับเข้าสู่ EP สุดท้ายนะครับ คือ EP ที่ 4 ของเรานะครับ อันนี้เราก็จะมา คุยกันถึงเรื่องการ ใช้ลายเซ็นดิจิทัลแล้วก็การเปลี่ยนลายเซ็นนะครับ อันดับแรกเลยนะครับ เราเปิดเอกสารของเราที่เราจะทำการเซ็นเอกสารครับ สมมติ นี่ครับผมมีเอกสารอันหนึ่งที่ผมต้องลงนามนะครับ ผมก็ดับเบิลคลิกไปนะครับ เห็นไหมครับจะเป็นหน้านี้ขึ้นมา อันนี้ยังไม่มีลายเซ็นเราต้องการเซ็นบริเวณนี้นะครับ ให้เรามาที่ Tools นะครับ เห็นไหมครับ Tools แล้วก็เลื่อนมาที่ Certificate นะครับ กด 1 ครั้งนะครับ แล้วก็เลื่อนเมาส์มาที่ Digital Sign นะครับ แล้วก็กดโอเคนะครับ ตรงนี้นะครับในเมาส์ ถ้าเป็นเครื่องของทุกท่านจะเป็นเครื่องหมายกากบาทสี่เหลี่ยมนะครับ ตรงเมาส์ ให้เราเลื่อนคลิกเมาส์ แช่ไว้แล้วก็ลากนะครับ ลากยาวเลยบริเวณที่เราจะเซ็นนะครับ เสร็จแล้วเราก็ปล่อยมือครับ รอสักครู่นะครับ เห็นไหมครับ ชื่อของเราที่ทำไว้ก็จะมาปรากฏขึ้นมา แล้วก็กดไปเลยครับ อาจจะติ๊ก สักอันหนึ่งเพื่อ ความมั่นใจแล้วก็กดไปที่ continue นะครับ เห็นไหมครับ เสร็จแล้วเราก็กดที่ create นะครับ create เครื่องหมายตรงนี้นะครับ เครื่องหมายติ๊กถูกเอาออกให้หมดก็ได้ครับผม จะได้ไม่เกะกะลายเซ็นอันสวยงามของเรานะครับ แล้วกดไปที่ image นะครับ image แล้วก็เลือกไปที่ browse นะครับ browse ไปที่ไหนครับ ไปที่โฟลเดอร์ my sign นะครับ ที่อยู่หน้าจอของเรา ที่เราทำไว้ตั้งแต่ EP 1 นะครับ ถ้าท่านใดสงสัยว่าทำยังไง เอ๊ะทำไงเนาะไปดู กลับไปดูได้นะครับ ที่ EP 1 นะครับ เห็นไหมครับ my sign ตรงนี้ ดับคลิกเข้าไปนะครับ เห็นไหมครับ อันที่ ลายเซ็นที่เรานำเข้ามาเรา ใส่ชื่อว่า Digital Sign นะครับ อันแรกนะครับ แล้วก็กด จะต้องนามสกุล .pdf นะครับ แล้วก็กด Open นะครับ เห็นไหมครับ มาแล้ว แล้วก็กด Save เลยครับ แล้วก็กด Sign ครับ โปรแกรมจะให้เราเปลี่ยนชื่อทุกครั้งนะครับ ที่มีการเซ็นเอกสาร เราอาจจะใส่ชื่อ ต่อท้าย ตรงนี้ก็ได้ครับผมใส่สมมุติเป็น หนึ่งหลายๆตัวก็ได้นะครับ แล้วกด save นะครับ เพราะว่าจะไม่ยุ่งกับต้นฉบับนะครับ เราจะทำ ใหม่เห็นไหมครับ ลายเซ็นก็จะปรากฏขึ้นมานะครับ ชื่อเอกสารก็จะถูกเปลี่ยนไปนะครับ เสร็จแล้วเห็นไหมครับ การใส่ลายเซ็นดิจิทัลของเราค่อนข้างจะง่ายนะครับ แล้วหัวข้อต่อมาคือถ้าเราไม่ชอบลายเซ็นนี้ล่ะ เอ๊ะทำไมมันลายเซ็นน่าเกลียดจังเลยนะครับ เราก็สามารถเปลี่ยนลายเซ็นได้นะครับ ตรงนี้ ผมขออนุญาตปิดไปก่อนนะครับ วิธีการสร้างลายเซ็นก็ไปดูใน ใช้วิธีเดียวกับ EP 1 นะครับ ก็คือการนำเข้าโดยใช้โปรแกรม แอปพลิเคชันที่เรียกว่า Clear Scanner แล้วก็ส่งข้อมูลเข้ามา สามารถกลับไปดูได้นะครับย้อนหลังได้ เนี่ยผมลองทำดูแล้วนะครับ แล้วก็ได้สร้างชื่อใหม่ว่า New Sign นะครับ ทีนี้ผมจะเซ็นเอกสารนะครับ โดยใช้ลายเซ็นใหม่ของเราตะกี้โอ้ลายเซ็นไม่สวยเลยนะครับ แล้วก็มาคลิกตรงนี้นะครับ เอกสารทดสอบ ผมจะเซ็นตรงนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับ ทำเหมือนเดิมครับไปที่ Tools นะครับ แล้วก็เลือก Certificate นะครับ แล้วก็เลือก Digital Sign นะครับ แล้วก็กดโอเคนะครับ เห็นไหมครับตรงนี้แล้วก็ลากเหมือนเดิมครับ drag mouse ก็คือ คลิกซ้ายแช่ไว้แล้วก็ปล่อยนะครับ แล้วก็รอสักครู่หนึ่งนะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับ แล้วกด continue นะครับ เห็นไหมครับ อันนี้เราไม่ชอบเลย แล้วก็กด ที่ edit นะครับ เห็นไหมครับ ก็จะโผล่มาหน้านี้ก็เลือก browse นะครับ browse แล้วก็ไปที่โฟลเดอร์ที่เราเก็บ ตัวลายเซ็นดิจิทัลของเราก็คือตัวที่ desktop ที่โฟลเดอร์ my sign นะครับ แล้วก็เลือกลายเซ็นใหม่ของเรา ผมทำไว้ที่ new sign นะครับ เห็นไหมครับตรงนี้ new sign.pdf กดไปครั้งหนึ่งแล้วก็กด open นะครับ เห็นไหมครับลายเซ็นเราก็จะมาลายเซ็นใหม่เราก็จะมา ปุ๊บแล้วเราก็กด save แล้วเราก็เหมือนเดิมครับกด sign รอสักครู่นะครับ เหมือนเดิมเลยไหมครับ เขาจะให้เราเปลี่ยนชื่อทุกครั้งนะครับ ที่มีการลงนามแล้วก็ใส่ผมใส่2แล้วกัน นะครับเข้าไป รอสักครู่เห็นไหมครับลายเซ็นใหม่เราที่เราได้แก้ไขแล้วก็จะกลับมานะครับ ตรงนี้ ก็เป็นอันเสร็จพิธีนะครับ จบแล้วนะครับสำหรับ EP ที่ 4 หวังว่าทุกท่านคงได้รับความ รู้ไม่มากก็น้อยนะครับ ถ้าท่านใดสงสัยก็ติดต่อกันหลังไมค์ได้นะครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่รับชมนะครับ สวัสดีครับ